นะอ่ะ โอ้โหคูณ12ปึ๊บต่อเนื่องมาอีกปึ๊บสวย แอปเปิล สวย องุ่น โอ้โหเพื่อนตัวคูณเยอะมากๆเสียดายเรา bet ไปที่5เองนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะมาพบกับบาโบอีกเช่นเคยนะคะในเกม SweetBonanza นะคะวันนี้บาโบจะมางัดโบนันซ่าสักหน่อยนะคะวันนี้บาโบกลับมากับทุน302นะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เรามาทุนหลักร้อยนะเรามาดูกันดีกว่าเรามาดูยอด bet กันดีกว่าเราจะ bet ไปที่เท่าไหร่กันดี5ละกันเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าทุน300ของบาโบเราจะกอบอะไรกลับบ้านได้บ้าง เราจะกอบอะไรกลับบ้านได้บ้าง นะคะเพราะว่า คลิปหลังๆมานะคะเพราะเรารู้สึกว่าเราติดนิสัยการซื้อฟีเจอร์เพื่อนๆ ติดนิสัยรวยนั่นเอง นั่นแหละนิสัยรวยนะคะตัดปัญหาด้วยการขี้เกียจปั่นอะไรแบบนี้ก็ซื้อฟีเจอร์ไปเลยนะ แต่มันก็วัดดวงอีกทีหนึ่งว่ามันจะได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองนะคะก็เหมือนเราปั่นเองนี่แหละ มันได้มันก็ได้มันเสียมันก็เสียเพื่อนค่ะ เกมแบบนี้นะคะต้องมีได้มีเสียกันบ้างเนาะแต่ส่วนมากก็เสีย <laughs> แต่ส่วนมากก็เสีย อันนี้นะคะเป็นช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะที่บาโบเล่น เรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงเวลานี้เนี่ยจะแตกดีหรือไม่หรือจะไม่แตกเลยนะคะเพราะว่า อะไรวะเพราะว่าบาโบอยากลองทำทุกช่วงดูว่าช่วงไหนเกมมันแตกดีอะไรแบบเนี้ยอยากรู้เหมือนกันว่าช่วงเวลามันเกี่ยวไหม นะคะ ก็เลยลองมาดูหน่อยละกัน จะลองทุกช่วงเวลาเลยเพื่อนๆเผลอๆอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งอย่างเงี้ยที่มันแตกดี นะคะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยนะอยากให้ทำทุนเท่าไหร่นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกบาโบได้นะอยากให้ซื้อฟีเจอร์เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้เช่นกันนะคะขอเพียงอย่างเดียวนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บาโบแค่นั้นเองเด้อ มาดูกันดีกว่าทุน300วันนี้จะได้อะไรบ้าง ปึ๊บกล้วยมาแล้วนะ โอ้โหไม่ไหลต่อพักหลังๆมารู้สึกว่าไม่ค่อยจะไหลไม่ค่อยจะคอมโบเลยลงครั้งเดียวก็คือไปเลยนะคะเปลี่ยนใหม่เลยนะคะไปคอมโบต่อเนื่องเลยนะคะต่างจากแรกๆรู้สึกว่าเกมเปลี่ยนไปเหมือนเธอเปลี่ยนใจหรือเปล่าโอ้โหเน็ตอินเทอร์เน็ตนะคะ รู้สึกว่าเกมเปลี่ยนไปนะคะเพื่อนๆคะไม่แตกดีเหมือนคลิปแรกๆที่เราทำเลยนะ อ่ะ ปึ๊บ เพื่อนๆอยากให้บาโบซื้อฟีเจอร์ราคาไหนไหมเอ่ย กล้วยมาโอ้โหได้ได้นะได้นะได้นะปึ๊บไปต่อนะ ทุน300นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้กำไรไม่เป็นไรนะคะขออย่างเดียวขออย่าขาดทุนเท่านั้นเองเด้อ ปึ๊บ อ่ะไปต่อนะคะ องุ่นปึ๊บพักหลังๆมาเริ่มเปื่อยๆแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะรู้สึกว่าสวีทโบนัสไม่ค่อยแตกดีหรือมันจะเป็นไอช่วงเวลาที่เรามาเล่นมันถึงไม่ค่อยแตกดีเอ่ย เดี๋ยวบาโบลองมาเล่นช่วงดึกๆดูน่าจะแตกดีเหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่าวันนี้เป็นอะไรพูดผิดทั้งวันเลยเพื่อนๆค่ะ กล้วยปึ๊บสวย โอ้โหแม่คอมโบต่อเนื่องเลยว่ะ กล้วยมาปึ๊บ ต่อไหมอ่ะยัง แตงโมกับกล้วยนี่ยังถือว่ามาดีอยู่องุ่นก็ยังมาดีอยู่ นะคะแต่หัวใจไม่ค่อยจะมาเลยพักหลังๆนะคะ เกมเปลี่ยนไปเหมือนเธอเปลี่ยนใจหรือเปล่า นะไปต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ครั้งหน้าจะมาซื้อฟีเจอร์แล้วเพื่อนๆติดนิสัยรวยอีกแล้วนะคะเพราะว่าขี้เกียจปั่นเองตอนนี้ปั่นเองก็คือรู้สึกว่าวันนี้ดวงไม่ได้มากับบาโบวันนี้ดวงไม่ได้มากับบาโบเพื่อนๆค่ะในใจก็พูดอยู่แบบนี้แหละนะ ว่าจะมา งัดโบนันซ่าสักกันหน่อยนะคะ เจอโบนันซ่างัดกลับเลย ร้องไห้เลยตอนนี้ นะคะจากทุน300เหลือ150เพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะเกลือขนาดไหน คลิปที่แล้วเราทำทุนไป50เรายังแตกได้เลยเนาะ นับภาษาอะไรกับคลิปนี้ตั้ง300จะแตกจะไม่แตกจะแตกอะไรจะแตกใส่หน้า คิดดีไม่ได้เลยนะคะ ปึ๊บ โอ้โหไม่มาเลยว่ะเพื่อนๆไม่มาเลย เปื่อยละเพื่อนๆเริ่มเปื่อยละอ่ะก็กดให้มันหมดไปเลยไหนๆก็จะหมดไหนๆก็จะเกลืออยู่ละ ก็กดให้มันหมดไปเลยนะคะ รู้สึกน้อยใจเกมไม่ค่อยแตกดีเหมือนเมื่อก่อนเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา เรามาดูต่อกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปบ้าง นะคะทุน300จะเสียทุนหรือจะได้กำไร นะเพื่อนๆอยากให้ทำทุนเท่าไหร่นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับบาโบได้นะคะเพื่อนๆนะคะ อีกหนึ่งตัวเท่านั้น โอ้โหเสียดาย เสียดายมากๆเลย100สุดท้ายเพื่อนๆค่ะ100สุดท้ายแล้วนะคะวันนี้บาโบจะกลับมาเกลืออีกหรือเปล่า ปึ๊บ เพราะว่าเราได้โชคไปหลายคลิปแล้วคลิปนี้น่าจะเกลือนะคะ มันไม่ใช่วันของบาโบนะคะเพื่อนๆค่ะปึ๊บ โอ้โหอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวสวยเลย มาดูกันดีกว่า <coughs> โอ้ตัวคูณ เบ็ดไปที่5เนาะ โอ้โหถ้าลูกอมมาอีกตัวนี้บวก free spin ไปอีก5เลยนะคะเพื่อนๆค่ะเสียดายเสียดายมากๆเลย ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เราขอ ทุนเราคืนก่อนคูณ10ไปแล้วโอ้โหน่าจะ combo อีกรอบนึงเสียดายจังเลยเท่าไหร่104เพื่อนๆถือว่าได้อยู่ไปต่ออีกหน่อยแล้วกันขอทุนคืนก่อน นะไม่ได้กำไรไม่เป็นไรนะคะขออย่างเดียวนะอย่าขาดทุนนะอ่ะ โอ้โหคูณ12ปึ๊บต่อเนื่องมาอีกปึ๊บสวย แอปเปิล สวย องุ่น โอ้โหเพื่อนตัวคูณเยอะมากๆเสียดายเรา bet ไปที่5เองนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่452นะคะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อนะ ปึ๊บ จากทุน300เพื่อนค่ะตอนนี้อยู่ที่677นะคะก็ถือว่าเราได้กำไรมาประมาณ300นะคะถือว่าคลิปนี้เราไม่เกลือ นะ วันนี้เนี่ยบาโบต้องลาไปนะคะด้วยเครดิต677นะคะ คลิปหน้าบาโบจะมากับทุนเท่าไหร่นะคะหรือจะมา bet เท่าไหร่หรือจะมาซื้อฟีเจอร์อะไรก็แล้วแต่ ก็ให้เพื่อนๆติดฟังติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้บาบูด้วยนะคลิปหน้าจะมากับทุนเท่าไหร่เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ
Can we be friends?